สวัสดีจ้า มื้อนี้มาขุดมัน พ้อเห็ดเน่า เห็ดปวกเน่า พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดปวกเน่า นี่ เบิ่งแหน่ โอ้ย นี่ แม่นเบิดเด้อนี่ พี่ แหน่ โอ้ย นู่นนี่ก็แม่น โอ้ ตาย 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 นี่เด้ นี่เฮาก็ขึ้น เฮาก็ขึ้นก็มี หรือมันเน่าฝนบ่นอ มีเห็ดอีหยังพร้อมพี่น้องนี่ เห็ดหยัง นุ้ย มีเห็ดออกพร้อมเด้นี่ นี่กินเห็ดคือเห็ดอัน หอม หอมเห็ด นี่เห็ดกินได้เด้นี่ คือเห็ดหยังหนอ เห็ดข่าบ่ หรือเห็ดนาเรีย ต้องเอาได้บ่นี่ เห็ดปวกตาบตัวละ โอ้ย ดอกบักใหญ่จ้ะ โพดแฮง อีกดอกหนึ่ง คือบ่มาเห็นตอนมันบ่เน่าเนาะ โอ้ย เบิ่งในขา โพด โพดแฮง ดอกนี้แฮงใหญ่แล้วบัด มันมีเห็ดอัน คล้ายๆ เห็ดข่าบ่ หรือเห็ดนาเรียเนาะนี่เนาะ โอ้ย มันโพดมันเหลือแท้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ บัดนี้เด้อ เดี๋ยวขึ้น โอ้ย เบิ่งเนี่ย มาโพดมาเหลือ เป็นหมู่หนึ่งเลยเด้นี่ หมู่ใหญ่แฮงพุ้นเบิ่งเนี่ย นี่ดอกนี้งามอยู่ โอ้ ขายาวแฮงทุกคน โอ้ย ดอกนี้งามแฮง นี่ดอกนี้ ป๊าด ดอกนี้แฮงใหญ่ โคตรเหลือ จีเนาะ โอ้ย พุ้น ดอกนี้เน่าล่ะ เอาบ่ได้แล้วนี่ นี่ อันนี้เห็ดอีหยัง เห็ดข่าบ่ ฝังไว้คือเก่า โอ้ เห็ดข่าอีหลีพี่น้อง เห็ดข่าออก พุ่มนี่ เห็ดข่าหมู่หนึ่งพุ้น นี่เห็ดข่า โอ้ เห็ดข่าตัวล่ะ อันนี้เห็ดปวกพี่น้อง ดอกน้อยนี่ นี่ เดี๋ยวขึ้นให้เบิ่ง เอ้ย นั่นเด้ ดอกน้อยมัน เหลืออีจิ อันนี้เห็ดข่า โอ้ย เบิ่งเนี่ย หมาน หมาน หมานบ่คัก เสียดายเด้ เสียดาย เสียดาย นี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ย พุ่นเนี่ย โคตรเหลือ มื้อวานนี่อาจสิได้ ถ้ามันบ่เฒ่าฝนได้เบิดเลยเด้นี่ ขาวอากลาก อันนี้ นี่ <laughs> โอ้ย เนี่ยเห็ด เห็ดปวกใหญ่ เต็มกะต่า มันเฒ่าฝน แต่ว่าได้อยู่นี่ เอาไปปิ้งจี่กินกลางเว็น พี่น้อง เดี๋ยวตอนกลางเว็นสิไปจี่สู่กิน จี่ยามมื้อเช้า เอาไปเก็บก่อนเด้อ นี่ โอ้โห โคตรเหลือ
เริ่มขุดมันกันแล้วพี่น้อง อันนี้ตัดลำไว้เนาะจ้ะ เป็นมันพันธุ์อีเหลืองเนาะ อันเฮาเสียบตั้งแต่พู้นเนาะ เป็นมันเดือน 11 เนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกว่าสิจ่งเอาไว้ 4 บาท มันบ่ทัน ตอนนี้ราคามันก็ 2 บาท 80 เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าราคาดี ดีอยู่เนาะ เออ ก็ดีอยู่ ถ้าเกิดว่ามันบ่แบบน้ำท่วมเจ๊งเล้งจั่งซี้ ก็สิบ่ขุดดอกพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือย้านมันเน่าเนาะ ตอนนี้นี่มันก็ราคา 2 บาท 80 ก็เลยขุดไปซะก่อน นี่พี่น้อง เริ่มขุดกันเลย ตอนแรกก็ตัดลำมันออกซะก่อน อันนี้จะบ่ได้ใช้รถขุดเนาะจ้ะ รอบนี้จะใช้แมคโคร แมคโครก็คือเครื่องมือขุดเนาะ ใช้คนขุดเอาเนาะ อันเริ่มขุดเอา ลำมันอีเหลืองเนาะพี่น้องก็จะเก็บไว้เนาะ เอาไว้ถ้าปลูกในอีกรอบเดือนหน้าเนาะ ประมาณเดือน 10 เดือน 11 ก็เริ่มลงอีกได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หรือว่าไผอยากปลูกเดือน 6 ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ลำมันเราก็จะเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ถ้าปลูกต่อได้อีก เป็นพันธุ์ได้อีกเนาะ อันนี้จะเป็นพันธุ์อีเหลืองนี่นะคะ นี่ที่เพิ่นถือนี่คือแมคโคร เอิ้นแมคโครว่าซั่น ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ขุดมันเนาะ อันขุดมันตัวนี้ แปลว่าเราบ่ได้ใช้รถเนาะจ้ะ อันนี้พ่อปู่ก็มาตัดอยู่ฝั่งทางอีกฝั่งทางหนึ่ง หม่องนี้ดินแบบหล่มแฮงเนาะพี่น้อง ย่างลงไปนี่ โอ้ย น้ำซึมออกมาเลย หล่มเคิ่งแข้งเลย ขี้ตม มีแต่ขี้ตมแบบหลายเลยจ้ะ อันลำตัวนี้ก็สิเก็บไว้ เราก็เก็บลำมันไว้ถ้าใช้นำเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อตัดลำกับขุดขึ้นเนาะพี่น้อง แต่บ่ทันได้เอาขึ้นรถ เพราะว่ารถเฮามันมีแต่ขี้ตม จักสิเอาเข้ามา เอาเข้ามายากเนาะ ก็ถือว่าก็เริ่มฮึมบ่ เขาเอิ้นดินฮึม ก็คือดินน้ำหลาย หล่ม ดินหล่มแฮง แบบย่างไปแต่ละก้าวนี่แบบติดหล่มเลยแหละจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นฝนตกหลาย สิบ่ได้กรีดยาง แล้วก็มันก็ย้านมันเน่า ก็เลยมาเอามันออกก่อน มันพันธุ์อีเหลืองเนาะ เป็นพันธุ์ที่เขาว่าแป้งหลาย ก็เลยนิยมกันปลูกหลายเนาะค่ะ รอบก่อนๆ นี่ก็ปลูกหลายอยู่ อันนี้ก็บ่ได้ปลูกหลายแฮงปีนี้ แต่ว่าก็พอได้การอยู่จักหน่อยจ้ะ
วันนี้เป็นวันที่ 2 นะคะ สำหรับการขุดมันของเรา ไปเอาหน่อไม้มาว่าหั่นพี่น้อง ยายอยากกินแกงหน่อไม้ ก็เลยไปเอาหน่อไม้มา
มื้อนี้ก็ได้ขุดขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ ก็บัดสิตัดเอาขึ้นรถ ก็คือค่อนขึ้นรถ เฮาก็สั่นๆ ขี้ดินออก เอาขึ้นรถเนาะค่ะ มันก็สิให้มันเต็มคันนี้ก็คิดว่าคาดว่าน่าจะ 2 ตัน บัดนี้ก็ไปชั่งก็เริ่ม ก็คิดว่าน่าจะได้ส่ำนี้ ก็พากันห่อนให้มันเต็มรถ อันนี้ใช้รถไถเนาะ รถไถลากจูง เพราะว่ารถใหญ่ก็เข้ายาก รถอีแต๊กก็เข้ายาก ย้านมันติด เพราะว่าช่วงนี้ดินมันบวมเบียมมากเลยนะคะ อันนี้ก็มาเฮ็ดเวียกกันนะคะ ก็เลยได้พากันเอารถไถมาใส่ เพราะว่าจะใส่ได้หลายนะคะ อย่างต่ำก็ 2 ตันกว่านั่นแหละ แต่คิดว่าก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวก็สิท่าเบิ่งว่ารอบชั่งเนาะค่ะ ว่าสิมาเว้าสู่ฟังว่าได้เท่าใด เพราะว่าเวลาไปชั่งอาจสิบ่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็เริ่มขนขึ้นเนาะค่ะ เป็นหัวมันพันธุ์อีเหลืองนี่แหละ ก็เริ่มขนขึ้นรถซอยกัน ให้มันเต็มไวๆ เพราะว่าฝนก็ทำท่าสิตกลงมาอีกเนาะพี่น้อง ก็เริ่มพยายามเฮ็ดให้งานให้มันเร็วที่สุดเนาะจ้ะ นี่มื้อนี้เป็นวันที่ 2 ของการขุดมัน บ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ขุดไปได้ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็คิดว่าอีกสองสามมื้อก็น่าจะไปขุดได้อีกเนาะ เพราะว่าเวียกหลาย <laughs> ได้ไปขุดยาง ได้ไปตัดยางนำเนาะ อันนี้ขุดมันแล้วก็ตัดยางพร้อม แล้วก็มื้อนี้ว่าสิไปขายยางนำนะคะ ก็เลยว่าเปลี่ยนเวียกกันหลายๆ อย่าง ผลัดกันเฮ็ด ย้านมันเน่าก็เลยมาเฮ็ดมันก่อนเนาะค่ะ อันนี้ใส่รถไถลากจูงไปเลย ง่ายเนาะ ใส่รถไถ เพราะว่าเราก็บ่ย้านมันติดเนาะ ก็ลากจูงไปเลย นี่มันของเรานะคะ ถ้าใส่เต็ม ใส่แบบมื้อนี้นะคะ ใส่พอดีขุดที่ขุดไว้นี่ ได้อยู่ 2 ตัน 2 ตัน 2 นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่เนาะค่ะ ใส่อันนี้ขึ้น เทิร์นขึ้นอยู่เนาะ ให้มันเทิร์นขึ้นประมาณจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็ได้ 2 ตัน 2 ก็โอเคอยู่ ราคาตอนนี้ก็อยู่ 2 บาท 80 ก็อยากได้ให้ราคาขึ้นหลายๆ กว่านี้เนาะ ก็สิได้การเลย
ตอนนี้ก็ได้เวลาออกจากไฮ่แล้ว โอ้ ดูถนนหนทางของข้าพเจ้า นำก้นรถใหญ่กับรถไถ ออกจากไฮ่
กดติดตาม กด ไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องสาวอีสาน ซ๋าน้อยด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ไปละบัดนี้ พากันไปสั่งแล้วจ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดเวียกส่ำนี้ดอก ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า